สวัสดีครับ ชาญชวนชิมมาอีกแล้วครับพี่น้อง มากับเมนูจวดจวดจัดจัดพี่น้องเอ้ย ตำตีนไก่พี่น้อง ตีนไก่ใหญ่ๆอวบๆขาวๆเลยครับ นั่งแกะอยู่เป็นสองชั่วโมงพี่น้อง <laughs> ส่วนสิได้กิน เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตาม กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง อู้จวดๆเลยครับมื้อนี้ ตีนไก่ใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้องเพีย มา อืม จวด นัวปลาแดกพี่น้อง อืม สดเอาเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ มีสตอพร้อมเด้อ ขาใหญ่ๆตีนใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม จวด ตำออก เปรี้ยวหวานนัวปลาแดกคือเก่าครับรสชาติที่คุ้นเคย อืม ตีนไก่เด้งๆเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ใหญ่ๆเลยครับ อืม จะต่อไป อวบครับพี่น้อง มะระพี่น้องเข้ากันแท้มะระเนี่ย มื้อนี้ตีนไก่หนึ่งกิโลครับ ประกาศหิน ตีนไก่ ล้างทำความสะอาดแล้ว ต้มน้ำเดือดๆพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเอาลงไปต้ม สิบห้านาที เอามาล้างน้ำเย็น แช่น้ำใส่เบกกิ้งโซดาข้ามคืนค่อยมาแกะพี่น้อง แกะง่าย เด้งฟูพร้อมพี่น้อง เป็นตากิน สูตรเด็ดเลยพี่น้อง ทั้งทางนี่แม่นเบิดเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเบิดแล้วเดะ จ้ะ อยู่ใต้ผักก็มี ตีนไก่ใหญ่ๆ อ่า น้ำตำนี่บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังเลยพี่น้องเอ้ย จวดแซ่บ แบบซดได้เลยอะ เนี่ย เนื้อหัวเริ่มมาแล้วพี่น้อง อากาศเย็นๆ เกาหลีเริ่มอากาศเย็นแล้วครับ สิบ สิบกว่าองศา สิบสอง สิบสามองศา อ่า เผ็ด แก้เผ็ดจักหน่อยกันพี่น้อง อ่า อ่า บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แก้เผ็ดอีหลี เหงื่อหัวไหล โอ้ ลมออกหูพี่น้อง โอ้จวดขนาดพี่น้องเอ้ย อ่ะจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม คลิปหน้าสิมีหยัง <coughs> คลิปหน้าสิมีหยังมาสู่กินก็ติดตามกันไว้ครับ มื้อนี้ขอตัวไปก่อนพี่น้อง โอ้ จวดขนาด SABBSEY จวด